หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วิถียุทธคนเคาะยามแห่งต้าเฟิ่ง เล่ม ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ แรงเอสบวกสวีชีอันที่ทราบว่าหมายเลขหนึ่งคือใครได้ร่วมมือกันช่วยเหิงหยวนที่ถูกจับตัวออกมาได้สำเร็จและได้ทราบถึงผู้ที่ชักใยอยู่เบื้องหลังแผนการทั้งหมดคือใคร การต่อสู้ที่เปลี่ยนแปลงชะตาของต้าเฟิ่งจึงเกิดขึ้น ในเวลาเดียวกันเขาก็ได้เผชิญหน้ากับผู้ฝึกทักษะอาภรณ์ขาวลึกลับแท้จริงแล้วกลับเป็นบุคคลที่คาดไม่ถึงและใกล้ชิดเขาเป็นอย่างยิ่ง สุดยอด เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องบอกได้ว่า ติดอย่างงอมแงม ยิ่งอ่านยิ่งต้องบอกว่า ปริศนาที่คนเขียนได้วางไว้ ถูกซุกซ่อนไว้อย่างคาดไม่ถึงกับบุคคลที่วางแผนลึกลับอยู่เบื้องหลังทั้งสองคน กับเป็นบุคคลที่คาดไม่ถึงเป็นอย่างยิ่งจนต้องตกตะลึงส่วนฉากต่อสู้ก็มีความดุเด็ดเผ็ดมัน ต้องลุ้นเอาใจช่วยจนวางไม่ลงอีกเช่นกัน นอกจากนี้ยังมีการแฝงถึงเรื่องราวที่ตลกขบขัน ชวนอ่าน แทรกมาอย่างถูกจังหวะจะโคนทำให้ชวนอมยิ้มไม่ได้ครับ มีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไป สวีชีอัน พระเอก ผู้ฝึกยุทธขั้นห้าหลอมพลัง อดีตคนเคาะยามค้องเงิน ไม่สามารถอ่านตัวอักษรวัดที่สวีซินเหนียน น้องชายที่เป็นลูกพี่ลูกน้อง สายนักปราชญ์ขั้นเจ็ดสุภาพชน บันทึกเรื่องราวของอดีตฮ่องเต้ได้ จึงตัดสินใจไปขอความช่วยเหลือกับองค์หญิงหลินอัน องค์หญิงรอง เขาได้เห็นถึงหนังสือเกี่ยวกับเกณฑ์ชะตาในห้องเธอ จึงถามออกไปจนรู้ว่า เธอศึกษาร่วมกับองค์หญิงไหวชิ่ง องค์หญิงใหญ่ สวีชีอันจึงเดาได้ว่า ไหวชิ่งคือหมายเลขหนึ่ง สวีชีอันจึงให้ฉู่ไฉเวย ศิษย์ลำดับหก ผู้ใช้ทักษะขั้นหก นักเล่นแร่แปรธาตุ บอกให้ไหวชิ่งมาที่บ้านเพื่อปรึกษากันพร้อมกับหลี่เมี่ยวเจิน หมายเลขสอง เต๋าระดับสี่ทารก เขาได้เปิดเผยให้หลี่เมี่ยวเจินทราบว่า ไหวชิ่งคือหมายเลขหนึ่ง ก่อนเขาบอกว่า นักพรตจินเหลียน หมายเลขเก้า ผู้นำนิกายปฐพี คือจิตส่วนดีของผู้นำนิกายปฐพีที่แยกออกมา จึงไม่ไว้ใจกลัวเฮยเหลียน จิตด้านชั่วผู้นำนิกายปฐพี ทราบถึงข้อความที่ติดต่อผ่านคัมภีร์ปฐพี ไหวชิ่งจึงรับหน้าที่สืบหาค่ายกลส่งตัวต่อ ก่อนจะพบว่าเป็นห้องใต้ดินที่ซ่อนอยู่ในภูเขาจำลองในจวนผิงหยวนป๋อ สวีชีอันจึงรับหน้าที่ไปช่วยเหลือพอใช้คัมภีร์ปฐพีในห้องใต้ดินก็ถูกพาไปสถานที่แห่งหนึ่งแต่พอเขาเดินต่อไปกับพบถึงลางสังหรณ์อันตรายจากยอดฝีมือลึกลับที่สามารถทำให้เขาตายได้จึงถอยกลับมา สวีชีอันจึงไปขอความช่วยเหลือจากลั่วอี้เหิงราชครูหญิงผู้นำนิกายมนุษย์เต่าขั้นสองทันวิถีให้ร่วมไปช่วยเหลือหลวงจีนเฮิงหยวนหมายเลขหกพุทธระดับแปดหลวงจีนยุทธ แต่กับพบยอดฝีมือลึกลับได้จากไปแล้วส่วนเหิงหยวนที่รอดชีวิตได้เพราะได้รับการคุ้มครองจากพระธาตุของอรหันต์จึงปลอดภัย นอกจากนี้ยังพบศพผู้คนมากมายที่เสียชีวิตจากการค้ามนุษย์สร้างความโกรธแค้นให้กับทุกคน สวีชีอันที่สืบหาข้อมูลจนได้ทราบว่าสมัยฮ่องเต้หยวนจิ่งยังเป็นองค์รัชทายาทกับไหวอ๋องได้ไปอุทยานหนานเยี่ยนพบถึงหมีร้ายพอไหวอ๋องฆ่าหมีจึงได้รับการยกย่องว่าเป็นเสาหลักพิทักษ์ต้าเฟิ่งในอนาคต แต่สวีชีอันเดาว่าอีกฝ่ายน่าจะพบผู้นำนิกายปฐพีและถูกสิ่งแปดเปื้อนมลทินตั้งแต่ตอนนั้นแล้วพอได้เห็นภาพวาดยอดฝีมือลึกลับที่จับตัวเหิงหยวนกับเป็นอดีตฮ่องเต้เจินเต๋อ กับข้อความในบันทึกที่เจินเต๋อเคยสนทนากับผู้นำนิกายมนุษย์ที่ว่าหนึ่งปราณแปรตรีวิสุทธิ์จึงเดาได้ว่าแท้จริงแล้วเจินเต๋อคือผู้บงการทุกสิ่งโดยแบ่งจิตตนเองควบคุมทั้งหยวนจิ่งและไหวอ๋อง หลังพบผู้นำนิกายปฐพีผ่านฮ่องเต้และไหวอ๋องเพื่อต้องการชีวิตอมตะสวีซินเหนียนที่ร่วมกองทัพไปพิชิตชนเผ่าพ่อมดพบเห็นทัพของเขาที่ร่วมอยู่เจอกองทัพฝั่งพ่อมดสกัดกั้นไม่สามารถเดินทางได้ จึงเสนอแผนให้แบ่งกำลังส่วนหนึ่งถ่วงศัตรูไว้แล้วให้กำลังหลักเดินทางไปช่วยเหลือเผ่ามารกับเผ่าอนาชนแต่แม่ทัพนายกองกลับไม่เห็นด้วยเท่าไหร่จนฉู่หยวนเจิ้นหมายเลขสี่เต่าระดับสี่ทารกต้องบอกว่า สวีซินเหนียนเป็นญาติผู้น้องสวีชีอันที่แต่งพิชัยสงครามซุนจือทุกคนจึงยอมรับแผนของเขาแต่พอตกดึกสวีซินเหนียนกับถูกพ่อมดระดับสี่พ่อมดความฝันโจมตีในความฝันก่อนจะได้ฉู่หยวนเจิ้นช่วยเหลือไว้ สวีซินเหนียนได้ช่วยเหลือกองทหารของเจ้าพานอี้แต่พอเจ้าพานอี้ทราบว่าเขาเป็นบุตรชายของสวีผิงจื้ออาพระเอกจึงไม่ยอมรับการช่วยเหลือจากเขาที่เป็นบุตรของคนเนรคุณ เพราะจูเปียวที่เคยรับดาบแทนสวีผิงจื้อจนตายแต่สวีผิงจื้อกลับไม่ดูแลครอบครัวอีกฝ่ายเป็นการตอบแทน สวีซินเหนียนจึงสงสัยอีกฝ่ายฉู่หยวนเจิ้นจึงใช้คัมภีร์ปฐพีให้สวีชีอันไปถามสวีผิงจื้อ สวีผิงจื้อจึงบอกว่าผู้ที่รับดาบแทนตนคือพี่ใหญ่พ่อของสวีชีอัน สวีชีอันจึงให้สวีซินเหนียนยอมรับผิดต่อเจ้าพานอี้ว่าสวีผิงจื้อไม่ใช่คนจริงๆแต่ฉู่หยวนเจิ้นกับสังเกตได้ว่า สวีซินเหนียนไม่รู้จักคัมภีร์ปฐพีเขาจึงทราบความจริงว่าสวีชีอันแท้จริงคือหมายเลขสามจึงแขวะสวีชีอันเป็นการเอาคืนจนสวีชีอันต้องยอมรับผิดที่หลอกลวงฉู่หยวนเจิ้นและทุกคนมาตลอดว่า สวีซินเหนียนคือหมายเลขสามทัพของเว่ยเหยียนหัวหน้าหน่วยคนเคาะยามที่ไม่ได้รับเสบียงสนับสนุนตามแผนของฮ่องเต้ เขาจึงตัดสินใจรบอย่างรวดเร็วโดยให้หนานกงเชี่ยนโหวค้องทองบุตรบุญธรรมแกล้งบุกแคว้นเหยียนกัวที่มีกำแพงเมืองแข็งแกร่งเหมาะต่อการป้องกันและต้องรับมือกับทัพแคว้นคังกัวที่ยกมาช่วยเหลือด้วย ส่วนตัวเว่ยเหยียนกับนำทัพบุกทางทะเลโจมตีเมืองจิ้งซานเมืองหลวงของพวกพ่อมดแม้พวกพ่อมดจะใช้ลมและสายน้ำโจมตีทำให้กองทัพเรือของต้าเฟิ่งต้องประสบปัญหา แต่ก็ได้มังกรเจียวจากเผ่ามารช่วยเหลือทำให้ทัพต้าเฟิ่งขึ้นบกได้พ่อมดระดับสามยานปัญญาสองคนที่ไปเป็นราชครูอยู่แคว้นคังกัวกับเหยียนกัวได้รีบเคลื่อนย้ายกลับมาช่วยรับมือทันทีทั้งสอง โจมตีใส่เว่ยเหยียนที่นำทัพแต่เว่ยเหยียนกลับสามารถรับมือได้อย่างง่ายดาย เพราะแท้จริงแล้วเขาคือยอดฝีมือระดับสองผสานวิถีที่ถึงแม้จะเคยทำลายฝีมือตนเองไปแล้วแต่ก็แอบลอบฝึกวิชาใหม่โดยที่ไม่มีใครรู้ทำให้ซ่าหลุนอากู่พ่อมดระดับหนึ่งจอมเวทต้องลงมือเองแต่เว่ยเหยียนก็อาศัยมีดแกะสลักของอริยเมธีทำร้ายให้ซ่าหลุนอากู่บาดเจ็บได้เจินเต๋อจึงปรากฏตัวมาช่วยฝ่ายพ่อมด จนเว่ยเหยียนตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบเว่ยเหยียนจึงได้สวมหมวกนักปราชญ์บวกกับมีดแกะสลักและคำอวยพรจากอาจารย์ใหญ่เจ้าโสอัญเชิญวิญญาณอริยเมธีลงมาสามารถสยบซ่าหลุนอากู่เจินเต๋อและพ่อมดระดับสามอีกสองคนได้ ก่อนเขาจะมุ่งหน้าไปหายังเทพพ่อมดเหนือระดับที่ถูกปิดผนึกอยู่ใช้พลังทั้งหมดสะกดเทพพ่อมดที่กำลังคายผนึกออกมาจนตัวตายพร้อมทำลายเมืองจิ้งซานไป ข่าวชัยชนะของต้าเฟิ่งและการตายของเว่ยเหยียนส่งไปเมืองหลวงก่อให้เกิดความยินดีและเศร้าเสียใจให้กับผู้คนมากมาย แต่ฮ่องเต้กลับไม่คิดส่งกำลังไปช่วยเหลือ ปล่อยให้ทหารที่เหลือรอดประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน คน ที่ต้องเฝ้ารักษาเมืองอี้โจวที่เป็นหัวเมืองชายแดนที่ต้องรบกับกองทัพของคังกัวและเหยียนกัวที่ยกมาโจมตีสวีชีอันจึงขอให้หลี่เมี่ยวเจินพาเขาไปยังหัวเมืองชายแดนเพื่อร่วมต่อสู้กับทหารที่กำลังสิ้นหวัง ในวันแรกสวีชีอันอาศัยสมุดนักปราชญ์เครื่องรางกระบี่ของลั่วอี้เหิงโจมตีใส่ซูกู่หงสยงผู้นำทัพของแคว้นคังกัวที่เป็นผู้ฝึกยุทธระดับสี่จนสังหารอีกฝ่ายได้ทำให้หนูเอ๋อเฮ่อเจีย ราชาแคว้นเหยียนกัวที่ฝึกทั้งระดับสี่ของสายผู้ฝึกยุทธและพ่อมดต้องถอยทัพไปก่อนยามค่ำคืนที่ทุกคนสิ้นหวังต้องเตรียมรับศึกในวันพรุ่งนี้ทั้งทั้งทีสวีชีอันที่หมดไม้ตายแล้ว เขาได้อ่านจดหมายของเว่ยเหยียนที่ได้รับมาจากเจ้าโสทำให้ทราบอดีตของเว่ยเหยียนที่บิดาเป็นเจ้าเมืองอี้โจวที่เคยโดนเผ่าพ่อมดทำลาย เขาได้เข้าไปอาศัยเพื่อนของบิดาอยู่ในเมืองหลวงและได้พบรักกับฮองเฮาในปัจจุบันทั้งสองตัดสินใจจะหลบหนีไปด้วยกันแต่กลับโดนบิดาของฮองเฮาจับได้แล้วตอนเขาให้กลายเป็นขันทีปกป้องฮองเฮาตลอดไป พออ่านจดหมายจบทำให้สวีชีอันก้าวขึ้นระดับสี่มโนทัศน์รุ่งเช้าสวีชีอันอาศัยตัวคนเดียวบุกเดี่ยวเข้าไปในกองทัพของพวกพ่อมดสังหารอีกฝ่ายไปอย่างมากมาย แต่ยังยืนหยัดอยู่ได้ด้วยโอสถทองที่ยืมมาจากหลี่เมี่ยวเจินหนูเอ๋อเฮ่อเจียจึงสั่งให้ทหารสองหมื่นเข้าโจมตีสวีชีอันสวีชีอันจึงใช้หนึ่งดาบสะบั้นฟ้าดินฟันสังหารศัตรูไปนับเจ็ดพันคนในขณะที่เขากำลังจะหมดแรงหนูเอ๋อเฮ่อเจียได้พุ่งเข้ามาโจมตีสวีชีอันจึงใช้สมุดนักปราชญ์แผ่นสุดท้ายด้วยข้อความว่าร่างกายข้ากลับคืนสู่ช่วงสมบูรณ์ที่สุด พร้อมทั้งใช้มโนทัศน์หยกแหลกลาน จนสามารถสังหารหนูเอ๋อเฮ่อเจียได้ก่อนหลี่เมี่ยวเจินกับจางไทไทระดับสี่จะรีบช่วยเหลือเขากลับท่ามกลางกองทัพพ่อมดที่แตกพ่ายไป แต่สวีชีอันกลับใกล้ตายโดยที่ไม่มีใครรักษาได้จากผลสะท้อนของสมุดนักปราชญ์และมโนทัศน์หยกแหลกลานหลี่เมี่ยวเจินได้ใช้โอสถทองยื้อชีวิตเขาไว้ แต่พอเธอไม่มีโอสถทองจึงไม่สามารถใช้กระบี่บินพาเขากลับเมืองหลวงได้จึงรีบติดต่อขอความช่วยเหลือผ่านคัมภีร์ปฐพีฉู่หยวนเจิ้นจึงเสนอให้คนที่อยู่ในเมืองหลวงไปสำนักซือเทียนเจี้ยนหอดารากา ขอให้หยางเชียนหวั่นศิษย์ลำดับสามผู้ใช้ทักษะลำดับสี่นักพยุหะรีบไปช่วยเหลือไหวชิ่งจึงรับหน้าที่ไปสำนักซือเทียนเจี้ยนทำให้หยางเชียนหวั่นสามารถไปช่วยเหลือสวีชีอันได้ แต่อาการของสวีชีอันหนักกว่าที่คิดหยางเชียนหวั่นจึงพาสวีชีอันกลับมาให้เจี้ยนเจิ้งเจ้าหอดารการักษาแทนฮ่องเต้ร่วมมือกับหยวนสงในการใส่ร้ายเว่ยเหยียนที่นำทหารไปตายมากมาย ทั้งยังให้หยวนสงกลายเป็นผู้ควบคุมหน่วยเคาะยามคนใหม่หยวนสงจึงได้นำพ่อลูกสกุลจูที่เคยมีเรื่องกับสวีชีอันกลับมาหน่วยคนเคาะยาม จูเฉิงจู้อาศัยความแค้นส่วนตัวเล่นงานซ่งถิงเฟิงกับจูบว่างเซี่ยวที่เป็นเพื่อนสนิทของสวีชีอันจนซ่งถิงเฟิงต้องยอมรอดหว่างคาจูเฉิงจู้เพื่อให้ตนและจูบว่างเซี่ยวรอดพ้นจากการติดคุก ในขณะที่หยวนสงยังหาเรื่องใส่ร้ายเว่ยเหยียนและจับคนมากมายในหน่วยคนเคาะยามที่เป็นอริเข้าคุกสวีชีอันที่ฟื้นขึ้นมาทราบเรื่องจากไหวชิ่งและหลินอันที่มาเยี่ยม จึงให้หลี่เมี่ยวเจินนำจดหมายไปมอบให้ปรมาจารย์สมาพันธ์ชาวยุทธพอไปพบเจี้ยนเจิ้งจึงรู้ว่าที่เขาได้ฝึกหนึ่งดาบสะบั้นฟ้าดินเป็นเพราะเจี้ยนเจิ้งวางแผนไว้ก่อนตัดสินใจไปหาเจ้าโสเจ้าโสได้บอกว่า เว่ยเหยียนคาดเดาทุกสิ่งทุกอย่างไว้หมดแล้วและรู้ตัวว่าต้องตายก่อนเจ้าโสจะมอบของชิ้นสุดท้ายที่เว่ยเหยียนทิ้งไว้ให้เขาคือแก่นโลหิตสวีชีอันจึงกินแก่นโลหิตหลอมรวมมันทำให้เขาก้าวขึ้นเป็นระดับสาม กายอมรสวีชีอันได้ร่วมมือกับทุกคนในพรรคฟ้าดินเพื่อที่จะจัดการกับฮ่องเต้ซึ่งทุกคนก็ยอมร่วมมือด้วยไหวชิ่งซึ่งทราบว่าฮ่องเต้หรือบิดาตนแท้จริงถูกเจินเต๋อกลืนกินไปนานแล้ว จึงลังเลเล็กน้อยก่อนตกลงร่วมมือด้วยอีกคนสวีชีอันจึงเดินทางไปหาลั่วอี้เหิงเพื่อให้เธอช่วยเหลือทั้งยังบอกความลับของฮ่องเต้ให้เธอทราบในตอนแรกลั่วอี้เหิงยังไม่ตอบรับสวีชีอันที่ทราบว่า ลั่วอี้เหิงเลือกเขาเป็นคู่บำเพ็ญเพียรจึงเสนอตัวทำให้ลั่วอี้เหิงรับปากก่อนไปพบหัวหน้าคณะมนตรีหวังต่อเพื่อบอกความจริงของฮ่องเต้ให้อีกฝ่ายยอมร่วมมือด้วย วันต่อมาสวีชีอันบุกเข้าสำนักคนเคาะยามร้องเพลงให้กับเว่ยเหยียนว่าข้ายืนอยู่ท่ามกลางวายุโหมปวดใจระทมมิอาจล้างสิ้นเหม่อมองฟ้าเมฆาเคลื่อนโบยบินกระบี่ในมือถามไถ่ทั่วแผ่นดินผู้ใดคือวีรชน โฉมสักครามร้อยพันทั่วโลกล่าข้ารักมั่นเพียงเจ้าเท่านั้น โศกสัญญามพลัดพรากผู้ใดเล่าแตกต่างความรักเนิ่นนานพันถูกกลบฝังในใจข้ามีเจ้าเป็นสำคัญยินดีโศกสันร่วมเป็นร่วมตายเจ้าใช้ความอ่อนหวาน สลักตรึงดวงจิตพิชิตความแข็งกร้าวของข้าในใจข้ามีเจ้าเป็นสำคัญน้ำตาข้าหลั่งสู่ฟ้าชาติหน้ายังคงต้องยิ่งใหญ่บัดนี้จากไปท่ามกลางแสงสนธยาจากไปท่ามกลางแสงสนธยาก่อนกล่าวต่อไปว่า จรจากไปคราวนี้หวังสิ่งใดเพียงเหยียบย่ำทำลายสุดขอบฟ้าหากไปแล้วไม่หวนกลับคืนมาก็ลาจากไปแล้วไม่หวนคืนแล้วบุกเข้าไปสังหารหยวนสงกับพ่อลูกสกุลจู ก่อนบุกไปยังท้องพระโรงเปิดเผยตัวจริงของฮ่องเต้แท้จริงคือเจินเต๋อที่บงการอยู่ทุกสิ่งก่อนจะใช้ค่ายกลเคลื่อนย้ายเจินเต๋อไปต่อหน้าทุกคน ส่วนไหวชิ่งก็ฉวยจังหวะเข้าไปในห้องบรรทมออกราชโองการปลอมสั่งให้ทหารองครักษ์ปิดประตูวางทุกด้านไม่ให้ใครออกไปแต่ในขณะที่องค์รัชทายาทที่อยู่ฝั่งราชวงศ์ถูกยุยงให้นำคนบุกฝ่าออกไป หัวหน้าคณะมนตรีหวังก็ได้เสนอให้องค์รัชทายาทคุมคนอยู่ภายในวังแทนโดยบอกถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแผ่นดินแล้วจึงทำให้องค์รัชทายาทเห็นด้วยในขณะที่สวีชีอันเผชิญหน้ากับเจินเต๋อที่นอกกำแพงเมือง เขาได้เปิดเผยแผนการของเจินเต๋อที่ต้องการยกแผ่นดินต้าเฟิ่งให้เผ่าพ่อมดเพื่อจะได้เป็นอ๋องใต้อำนาจของเทพพ่อมดแลกกับชีวิตอมตะซ่าหลุนอากู่ได้มาขวางเจี้ยนเจิ้งไว้ ลั่วอี้เหิงต้องรับมือกับเฮยเหลียนที่มาขัดขวางส่วนพวกหลี่เมี่ยวเจินเหิงหยวนฉู่หยวนเจิ้นและลี่น่าหมายเลขห้าสาวเผ่ากู่พลังต้องรับมือกับไหวอ๋องที่ตายไปแล้วที่ฟื้นขึ้นมา โดยลั่วอี้เหิงสามารถจัดการกับเฮยเหลียนได้อย่างง่ายดายส่วนพวกหลี่เมี่ยวเจินรับหน้าที่ถ่วงเวลาและตัดกำลังไหวอ๋อง โดยทั้งหมดร่วมมือกันเปิดโอกาสให้ฉู่หยวนเจิ้นชักกระบี่พุ่งออกมาดั่งมังกรทะยานแทงหน้าอกไหวอ๋องจนทะลุก่อนทุกคนจะรีบแยกย้ายกันหลบหนีไป พอไหวอ๋องไปรวมตัวกับเจินเต๋อที่ต่อสู้กับสวีชีอันที่นอกกำแพงเมือง จึงบีบบังคับให้สวีชีอันต้องตั้งรับไม่สามารถหลบหนีได้ไม่งั้นผู้คนที่อยู่ด้านหลังจะเสียชีวิตก่อนเจินเต๋อปลุกปราณมังกรออกมาพร้อมทั้งเรียกยังกระบี่เทพพิทักษ์มาหมายจะสังหารเขา แต่สวีชีอันที่มีเกณฑ์ชะตาอยู่ในร่างกับเรียกกระบี่เทพพิทักษ์มาอยู่ในมือเขาแทนอีกทั้งมังกรลิงหลงที่อยู่ในวังก็แปลงร่างเป็นมังกรไปให้สวีชีอันขี่เพื่อเข้าต่อสู้สร้างความตกใจให้กับทุกคน แต่หัวหน้าคณะมนตรีหวังกับกล่าวช่วยเหลือเขาว่าฮ่องเต้ไร้คุณธรรมจึงทำให้ทุกคนยอมรับได้ก่อนสวีชีอันจะใช้หยกแหลกลานสังหารเจินเต๋อ แล้วเขี้ยวมังกรที่เขาได้จากจีเชียนก็พุ่งออกไปทำลายดวงวิญญาณเจินเต๋อจนดับสูญแต่อยู่ๆผู้ฝึกทักษะอาภรณ์ขาวลึกลับก็ได้ปรากฏตัวมาลอบทำร้ายสวีชีอันทั้งยังใช้การปิดกั้นชะตาฟ้าทำให้ทุกคนลืมเลือนเขาไป ก่อนใช้ตะปูผนึกมารสะกดหลวงจีนเสินซูในร่างเขาแล้วพาไปยังถ้ำเพื่อดึงเกณฑ์ชะตาในร่างออกมาแต่สวีชีอันที่พบผู้ฝึกทักษะอาภรณ์ขาวลึกลับได้ฉีกหน้ากากของอีกฝ่ายออกโดยเปิดเผยว่า คือลูกศิษย์คนแรกของเจี้ยนเจิ้งผู้ฝึกทักษะระดับสองผู้หลอมชะตาหรือสวีพิงเฟิงบิดาเขาที่ในอดีตเคยก่อตั้งกลุ่มสวีขึ้นเพื่อดันฮ่องเต้องค์ใหม่จะได้ก้าวเป็นระดับหนึ่งอานัตสวรรค์แต่ไม่สำเร็จ เพราะแผนของเจินเต๋อที่เป็นอดีตฮ่องเต้จึงเปลี่ยนไปช่วยเหลือกลุ่มของปฐมฮ่องเต้แทนโดยแต่งงานกับหญิงสาวของเชื้อพระวงศ์เพื่อให้กำเนิดสวีชีอันในการรองรับเกณฑ์ชะตาและการให้จีเชียนมาตาย เพื่อมอบเขี้ยวมังกรให้เขาก็อยู่ในแผนของสวีพิงเฟิงโดยอวินโจแท้จริงคือสวีโจที่กลุ่มปฐมฮ่องเต้จะมอบให้หลังจากชิงบัลลังก์สำเร็จสวีพิงเฟิงยังใช้การปิดกั้นชะตาฟ้าทำให้ทุกคนลืมเขาไป จนสวีผิงจื้อจำว่าสวีผิงเฟิงเป็นคนรับดาบแทนเขาจนตายไม่ใช่โจเปียวแต่เจ้าโสที่ถึงแม้จะจดจำสวีชีอันไม่ได้แต่ก็ยังนำจดหมายของเขาไปมอบให้กับสวีผิงจื้อให้ช่วยเหลือ ทำให้สวีผิงจื้อจำถึงสวีผิงเฟิงที่ใช้การปิดกั้นชะตาฟ้าจนทุกคนลืมเขาไปสวีผิงจื้อที่จำสวีชีอันได้จึงนำเจ้าโสที่ใช้มีดแกะสลักอริยเมธีและหมวกมหาปราชญ์มาช่วยเหลือ ต่อสู้ถ่วงเวลาไม่ให้สวีพิงเฟิงชิงดวงชะตาออกจากร่างสวีชีอันได้ง่ายๆก่อนปรมาจารย์สมาพันธ์ชาวยุทธที่ได้รับจดหมายแม้จะจำสวีชีอันไม่ได้แต่ก็มาช่วยเช่นเดียวกัน เพราะต้องการแก่นบัวนพเก้าที่เป็นของตอบแทนในขณะที่องค์หญิงหมื่นมารที่แฝงตัวอยู่ในร่างสวีชีอันก็ได้ปรากฏตัวออกมาขัดขวางสวีพิงเฟิงอีกคนสวีพิงเฟิงที่ไม่สามารถรับมือทั้งสาม ได้จึงขอให้โพธิสัตว์หญิงหลิวหลีมาช่วย เจี้ยนเจิ้งจึงออกมาขวางและโจมตีหลิวหลีจนได้รับบาดเจ็บกลับไป แต่ในขณะที่เกณฑ์ชะตากำลังจะออกจากร่างสวีชีอัน องค์หญิงหมื่นมารได้คลายสะกดให้เขา เปิดโอกาสให้สวีชีอันใช้มนต์สังหารทำร้ายสวีผิงเฟิงได้รับบาดเจ็บจนต้องหนีไป แต่สวีชีอันกลับได้รับบาดเจ็บหนัก ฝีมือโดนสะกดทำให้ไม่แตกต่างจากคนพิการ ด้านลีน่าที่อยู่อยู่ปวดท้องก็ถูกพามาหาเจี้ยนเจิ้งให้รักษา เพราะเธอกินกู่เจ็ดวิเศษเข้าไป เพราะกลัวทำมันหาย เจี้ยนเจิ้งจึงเอากู่ออกจากร่าง เพื่อจะมอบให้สวีชีอัน แต่เขายังขอไปจัดการเรื่องราวต่างๆก่อน เจี้ยนเจิ้งได้บอกสวีชีอันถึงสิ่งสำคัญสองอย่างคือจากการที่เขาสังหารเจินเต๋อทำให้ปราณมังกรกระจายออกไป โดยมีสายใหญ่เก้าสายและมีผู้คนมากมายต้องการช่วงชิงไม่ว่าจะเป็นสำนักพุทธหรือพวกพ่อมด เขามีหน้าที่ต้องไปตามหาส่วนตะปูผนึกมารในร่างของเขามีแต่ลัทธิพุทธเท่านั้นที่รู้วิธีถอนได้สวีชีอันจึงต้องตามหาชิ้นส่วนของหลวงจีนเซินซูเพื่อหาวิธีถอนตะปูผนึกมารเขาจึงต้องตัดสินใจออกจากเมืองหลวงสวีชีอันไปหาลั่วอี้เหิงเพื่อบำเพ็ญเพียรคู่แต่ลั่วอี้เหิงกับใช้ร่างจำแลงมาพบมอบยันระบุตำแหน่งให้บอกเมื่อถึงเวลาจะไปหาเขาเองก่อนเขาจะไปลาไหวชิ่งและหลินอันในวัง ในตอนแรกหลินอันไม่พอใจเขาที่ฆ่าฮ่องเต้แต่ได้ไหวชิ่งคอยอธิบายให้ฟังทำให้หลินอันเข้าใจก่อนไปพบเจี้ยนเจิ้งรับเอากู่เจ็ดวิเศษมาปลูกถ่ายใส่ในร่างตนทำให้เขาใช้ความสามารถของเผ่ากู่ทั้งเจ็ดคือกู่ฟ้า พลังกู่กู่หัวใจกู่ตัณหากู่พิษกู่มืดและซากกู่ได้ทั้งยังบอก ถ้าต้องการความช่วยเหลือให้ติดต่อศิษย์อันดับสองของเขาซุนเสวียนจีผู้ใช้ทักษะระดับสามชะตาฟ้าสวีชีอันไปหามู่หนานจือ อดีตพระชายาเจิ้นเป่ยอ๋องเทพธิดาบุปผากลับชาติมาเกิดถามเธอว่ายอมออกไปจากเมืองหลวงกับเขาไหมซึ่งเธอก็ตกลงสวีชีอันจึงออกจากเมืองหลวงกับมู่หนานจือพร้อมทั้งร้องเพลงเคยฝันใฝ่ถือกระบี่ไปสุดฟ้า ชมโลกล่าตระการตาทุกแห่งหนยามเยาว์วัยหัวใจย่อมซุกซนทั่วสกลสี่สมุทรคือเย่าเรือนจบภาคปลหมายเลขหนึ่งไหวชิ่งสองบุตรสาวประมุขนิกายฟ้าหลี่เมี่ยวเจินสามพระเอกสี่อดีตขุนนางในเมืองหลวงฉู่หยวนเจิ้นห้า บุตรสาวหัวหน้าเผ่ากู่ลี่หน้าหกหลวงจีนยุทธเหิงหยวนเจ็ดโอรสเทพนิกายฟ้าสิบที่หลี่เมี่ยวเจินแปดยังไม่ปรากฏตัวเก้านักพรตนิกายปฐพีจินเหลียน